สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตามสัญญานะคะท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าแหมทำไมพูดต้องขยักขยักแต่นั้นมันเป็นบทนำเรื่องของการจะเป็นเขาเรียกว่าสำหรับคนที่มีเวลาน้อยจะได้รู้ว่าติดตามเรื่องอะไรเรามาติดตามกันได้ตอนไหนนะคะคราวที่แล้วที่ได้พูดเกริ่นนำไปว่าการที่ท่านคิดจะสร้างบ่อปลาสระน้ำสระบัวบ่อบัวบ่อน้ำก็แล้วแต่นะท่านผู้ชม ที่บอกว่า ไม่ควรที่จะเอาไว้ตรงหน้าบ้านติดกับตัวบ้านเลยยิ่งอันตรายอันตรายเพราะจะเป็นตัวที่ขัดขวางความรวยหรือไม่งั้นก็หาเงินมาได้มากมายนะคะแต่เงินก็รั่วไหลเพราะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรเนื่องจากว่าดิฉันได้ไปวิเคราะห์ในสถานที่จริงแล้วเดี๋ยวจะอธิบายท่านผู้ชมฟังว่าถ้าเป็นบ้านกับร้านอาหารหรือเป็นพวกคาเฟ่นั้นนะการเรามีบ่อน้ำหรือสระบัวนี่จะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเรามาติดตามกันค่ะ ท่านผู้ชมคะถ้าเรามาดูกันลักษณะหลายบ้านนะคะที่เขามีการชอบทำเขาเรียกบ่อปลาเลี้ยงปลาไว้ตรงหน้าบ้านบางบ้านเนี่ยก็มีการเลี้ยงปลาแล้วก็ เป็นสะพานข้างๆตรงสะพานสะพานเดินข้ามบ่อปลานี้จะเป็นรูปทรงต่างๆบางคนก็เป็นสะพานตรงบางคนก็เป็นสะพานคดเคี้ยวเนี่ยแหละค่ะแล้วเดินเข้าสู่ตัวบ้านเพราะฉะนั้นเราจะเข้าบ้านโดยเฉพาะห้องรับแขกนะคะก็จะต้องเดินผ่านสะพานที่มีบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยแหละค่ะเดินเข้าบ้านไปทุกวันทุกวันนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าเป็นอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยแน่นอนละค่ะแต่ถ้าใกล้ชิดตัวบ้านมากมีบางบ้านที่ติดถึงประตูบ้านเลยละค่ะและถึงแม้ว่าบ้านจะสูงกว่าบ่อปลานี้เล็กน้อยก็ตามแต่เขาอยู่ไปเกินสองหรือสามปีท่านผู้ชมคะทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้านหลังนั้นจะมีอาการ คนที่อยู่นั้นประจำจะมีอาการป่วยเป็นโรคปอดเรื้อรัง แล้วก็บางคนก็เป็น ถึงขั้นเป็น ที บี หรือเป็นวัณโรคบางคนก็นานไปไม่รักษาห้าปีหกปีสิบปีก็เริ่มกลายเป็นมะเร็งปอดเป็นโรคหวัดเรื้อรังเป็นโรคไวรัสโรคภูมิแพ้โน่นนี่นั่นนะท่านผู้ชมอ่าและหลายคนก็ไปรักษาหมอถึงแม้จะหาเงินมาได้เก่งแค่ไหนมีเงินมากมายแค่ไหนก็ต้องหมดไปกับการรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะแต่ถ้าถามเขาก็จะบอกว่าเขาเลี้ยงปลาแล้วเนี่ยเอาไว้หน้าบ้านและตรงหน้าบ้านนี่เป็นทิศเหนือเลี้ยงปลาได้มีคนแนะนำเขาอย่างนั้นนะท่านผู้ชมแต่นั่นก็คือเป็นการใช้ฮวงจุ้ยทั่วๆไปไม่ได้ใช้หลักของวิทยาศาสตร์ไม่ได้ใช้หลักของฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์คือวิเคราะห์ด้านเดียวว่าถ้าหน้าบ้านเนี่ย เเป็นทิศเหนือและเอาปลามาเลี้ยงไว้ก็จะนำพาความรวยมาให้แต่ไม่ได้ดูเรื่อง location นะคะว่าเอามาติดหน้าบ้านได้อย่างไรแล้วคะท่านผู้ชมแล้วก็บ่อปลาขนาดใหญ่เยี่ยงนี้แล้วเลี้ยงปลาบางคนก็ไม่ได้เลี้ยงปลาเงินนะคะเลี้ยงปลาคาร์ปปลาสารพัดปลาช่อนปลาดุกปลาหมอรวมกันไม่หมดเลยละค่ะและบางคนก็ไม่ได้ดูปล่อยให้น้ำเน่าก็มีปลาบางทีก็ตายไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะก็อาศัยกันอยู่ตามยถากรรมอันนี้ก็ยิ่งแย่เพราะน้ำมีกลิ่นเหม็นบางคนให้อาหารปลา และอาหารเหลือเป็นขนมปังเหล่านี้นะคะท่านผู้ชม ก็เน่าเหม็นน้ำก็เน่า และไม่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปเปลี่ยนน้ำในบ่อปลางั้นท่านผู้ชมคะ ก็ยิ่งทำให้เกิดน้ำนั้นเน่าเหม็น และบางคนก็ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก เนื่องจากว่ามียุงชุม ยุงก็มากัดเป็นไข้เลือดออก เป็นไข้มาลาเรีย ทั้งที่ยุคนี้ไม่น่าจะเป็นนะคะ แต่นี้บางท่านก็บอกว่าอ้าวอยู่แล้วเย็นสบาย กลางคืนก็นอนสบายสบายนะคะ เพราะว่ามีน้ำเย็นสบายแน่นอนแล้วท่านผู้ชม ยิ่งบ่อน้ำใหญ่ น้ำก็ยิ่งเย็นสบายโดยเฉพาะกลางคืน เพราะว่าน้ำเนี่ยก็จะมีการระเหยออกมานะคะ แล้วก็ถ้ามีต้นไม้ด้วย ก็จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามาก ออกซิเจนเนี่ยช่วยเราหายใจได้ก็ดีก็จริงนะท่านผู้ชม แต่ถ้ามันมากเกินไปนะคะ ปอดไม่ได้พักในยามนอน ทำให้ปอดเราชื้น ก็เป็นโรคภูมิแพ้โรคหวัดสารพัดจะเป็นนั่นแหละค่ะ อาการเป็นโรคปอด และถ้ายิ่งยุคนี้ท่านใดที่เคยเป็นโควิด หรือการรักษาไม่หายขาดเป็นลองโควิด โอกาสที่จะปอดมีปัญหาก็จะเป็นได้ง่ายขึ้น ท่านผู้ชมคะ การรักษาโรคหวัดเรื้อรังหรือโรคปอดเหล่านี้ โรคภูมิแพ้ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันเรายังอยู่ณสถานที่บ้านที่พักอาศัยยังเป็นอย่างเดิมอย่างนี้นะคะ รักษายังไงก็ตามก็ไม่หายขาด ถ้าเราไม่เปลี่ยนสถานที่อาศัยหรือไม่แก้หลักฮวงจุ้ยตรงนี้ไปนะคะ บางคนก็บอกว่าอุ๊ยบ่อปลาใหญ่ยิ่งดีเลี้ยงปลาจะรวยแต่ทำไมไม่รวยสักทีหาเงินได้เยอะก็จริง แต่บางคนก็บอกว่าแล้วใครล่ะอยู่ในบ้านนี้ที่จะเจอปัญหาโรคป่วยโรคภูมิแพ้โรคปอดก็ต้องรู้อีกนะคะว่าบ้านหลังนั้นมีจุดใดเสียฝ่ายมังกรหรือฝ่ายเสือเสียถ้าฝ่ายมังกรเสียก็แสดงว่าคนที่จะป่วยด้วยโรคภูมิแพ้โรคหวัดจากบ่อปลาติดกับตัวบ้านติดกับห้องรับแขกนี้คนที่จะโดนหนักคนแรกก็คือต้องเป็นผู้ชายแล้วค่ะโดยเฉพาะหัวหน้าของครอบครัวจะเป็นก่อนถ้าหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้สูงอายุเป็นคนแก่คนสูงอายุคนชราหรือคนที่แบบเคยเป็นโควิดมาก่อนแน่นอนแล้วค่ะก็ต้องรับอันนี้เต็มๆวิบากกรรมจริงๆค่ะแต่ถ้าหากว่าตำแหน่งฝ่ายเสือเสียหมายถึงว่าบ้านทางฝั่งเสือเสียนะคะแล้วว่าบ้านฝั่งเสือเสียหรือมังกรเสียเป็นยังไงท่านผู้ชมคอยติดตามคลิปต่อไปนะคะถ้าดิฉันไปวิเคราะห์ในสถานที่จริงนะวันใดมีเวลาเพียงพอก็จะขออนุญาตเอาภาพความจริงนั้นมาวิเคราะห์ท่านผู้ชมฟังนะเป็นคลิปสั้นๆท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะคะ แต่ทีนี้พูดกันว่าถ้าฝ่ายบ้านหลังนั้นฝ่ายเสือคือฝ่ายผู้หญิงละค่ะสุภาพสตรีที่บ้านหลังนั้นเสียก็คืออาจจะจุดนั้นหายไปแล้วก็มีการทำบ่อปลาอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีสะพานเดินข้ามเข้าสู่ตัวบ้านเข้ารับแขกอย่างนี้เชื่อได้เลยค่ะคนที่จะป่วยในบ้านหลังนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงก่อนละค่ะที่มีอาการหนักกว่าผู้ชายนะคะจะป่วยเพราะว่าพลังฝ่ายเสือหายไปนั่นเองนะคะก็คือฝ่ายผู้หญิงมันท่านผู้ชมคะหากท่านผู้ชม ที่บ้านมีลักษณะการทำบ่อปลาเยี่ยงนี้แล้วจะแก้ไขอย่างไรก็สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะยินดีให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมทุกวิกฤต ย่อมพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ถ้าเรามีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องของพลังธาตุธรรมชาติดินน้ำลมไฟไม้โลหะเหล่านี้แหละค่ะแต่เราต้องเอามาแก้ลักษณะที่เหมาะสมแต่ไม่ใช่ว่าการเอาเคล็ดวัตถุมาตั้งวางบ่อปลานี่ยังอยู่เหมือนเดิมชีวิตก็ไม่ดีขึ้นค่ะท่านผู้ชมนะคะหรือบางท่านบอกว่าแล้วถ้าเป็นลักษณะบ่อปลาที่ทำตามร้านอาหารหรือคาเฟ่หรือภัตตาคารเหล่านี้ทำได้ไหมทำได้ค่ะท่านผู้ชมถ้าเป็นลักษณะที่เป็นร้านอาหารคาเฟ่เนี่ยเอ่อเพราะว่าไม่มีใครอยู่เป็นประจำเพียงแต่ว่าเขาเปิดเป็นเวลาเพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาบริโภคลูกค้าเข้ามาแวะเวียนมารับชมตรงนั้นก็รับพลังบวกๆไปนะคะส่วนพนักงานก็ไม่ได้อยู่ประจำในร้านนี้แบบนอนหลับพักผ่อนกลางค่ำกลางคืนก็ไม่มีผลเท่าใดนักนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำสถานที่ดึงดูดให้ทุกคน ลูกค้ามารับดูดพลังบวกไปเท่านั้นเองหรือแม้กระทั่งรีสอร์ทถ้าจะมีการตกแต่งตรงนี้ให้มีสวนน้ำให้มีบ่อน้ำแล้วก็ให้คนมาพักแค่คืนสองคืนหรืออาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่ไม่ได้มีผลต่อความเป็นอยู่เรื่องเรื่องการเงินเท่าไหร่นะคะแต่อาจจะมีผลได้เหมือนกันนะเพราะว่าลูกค้าที่มาพักแล้วชอบอาจจะมาบ่อยๆลูกค้ารายนั้นก็จะต้องเสียเงินให้กับที่รีสอร์ทนั้นก็เช่นเดียวเห็นไหมอันนี้ก็เรียกว่าน้ำเรียกเงินแต่ที่สำคัญคนที่ทำบ่อน้ำเช่นนี้ต้องดูแลน้ำให้สะอาดนะคะอย่าให้มีการเน่าเหม็นอย่าให้มียุงมาวางไข่แล้วก็อย่าให้มีปลาตายแล้วมีปลาแหวกว่ายสวยงามแล้วก็แต่งสวนบัวให้สวยงามแล้วก็ธรรมชาติโดยโดยภาพรวมจะดูดีก็จะทำให้เรียกลูกค้าได้นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอันนี้ท่านผู้ชมคงได้คำตอบแล้วนะคะหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นทิศใดก็ตามถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะมีบ่อปลาเอ่อบ่อน้ำหรือสระบัวที่ใกล้ชิดตัวอาคารมากเกินไปนะท่านผู้ชมอ่าเพราะว่ามันจะทำให้มีผลน้ำเยอะเนี่ยให้พลังของไอน้ำมากเกินไปทำให้ปอดเราทำงานหนักและปอดชุดเริ่มมีอาการเป็นหวัดเรื้อรังอาจจะไอบ้างอะไรบ้างคอกๆแคกๆไปเรื่อยนะท่านผู้ชมอันถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็จะป่วยง่ายหรือคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วก็จะเจ็บป่วยได้ง่ายโอกาสที่จะเก็บเงินเก็บทองก็เก็บยากเพราะต้องเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาตัวนะคะท่านผู้ชมเพราะนั้นท่านผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชมมีคำถามเรื่องนี้เพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะแต่ถ้าหากว่าต้องการจะถามเรื่องอื่นใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลาจะเลี้ยงกี่ตัวหรืออะไรอย่างนี้นะคะและจะทำอย่างไรถึงจะดูเป็นสัญลักษณ์ของการเสริมสร้างความรวยด้วยปลาได้เอาไว้ติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ตาที่สาม Trinate channel นะคะพร้อมที่จะฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ซึ่ง อิงหลักวิทยาศาสตร์และมีเหตุและผลไม่งมงายมา มอบแก่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะคะเพื่อจะให้ทุกท่านก้าวพ้นวิกฤตไปด้วยกันคือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้เป็นของท่านยิ่งตอนนี้นะคะถ้าทำสถานที่ดีมีโอกาสรวยแน่ๆแล้วค่ะเพราะว่าประเทศเปิดโลกเปิดสังคมเปิดแต่ท่านก็ต้องเปิดวิสัยทัศน์ของท่านด้วยนะคะโดยการใช้ฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ที่ไม่ยึดติดการใช้เควัตถุใดๆนะคะแต่ใช้เหตุและผลทางวิทยาศาสตร์และก็เรื่องของพลังธาตุดินน้ำลมไฟอิงแนวหลักธรรมของพุทธองค์หลักสัจธรรมเข้ามาเป็นตัวช่วยแล้วท่านก็จะพบกับความรวยที่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนได้ด้วยเหตุและผลค่ะพบกันคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ